สวัสดีครับ ผมได้บรรจุแต่งตั้งให้มาเป็นครูที่กรุงเทพมหานคร วันที่ผมเริ่มทำงานเป็นวันแรก วันนี้มีภารโรงมาทำงานใหม่ หลังจากได้ยินข่าวว่า ลุงคนเก่าได้ลาออกไป เพราะว่าเจอดี เจอผีหลอกหลอน ไม่หยุดไม่หย่อนครับ จึงทำให้ผมย้อนคิดกลับไปถึงเรื่องราวที่พ่อเคยเล่าให้ผมฟัง เมื่อครั้งที่ผมเป็นเด็กอยู่บ้านนอกตามต่างจังหวัดครับ นึกถึงทีไรก็หลอนทุกทีไป ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าในกรุงเทพเมืองหลวงเรายังมีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่ด้วย ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแค่ต่างจังหวัดเท่านั้น และเรื่องราวที่พ่อผมได้เล่าให้ฟัง มันก็มีอยู่ว่า ในพื้นที่ห่างไกลจากอำเภอเมืองของจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออก พี่สอนได้มาสมัครเป็นภารโรงในโรงเรียนมัธยม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่กว้างขวาง แต่ด้วยประชากรนักเรียนที่มีอยู่น้อยนิดทำให้ตึกที่มีอยู่ถูกปิดตายไปมากกว่าจะเปิดสอน ด้วยความพื้นที่เยอะ การทำความสะอาดไม่ให้รกร้าง จึงเป็นเรื่องหนักเอาการ เมื่อเทียบกับเงินเดือนเพียงน้อยนิดไม่กี่พันบาท นักการภารโรงจึงเข้าเข้าออก ไม่มีสักคนที่จะอยู่ทำงานได้นาน แล้วก็จีรัง เหตุผลของการลาออกก็แตกต่างกันไป แล้วแต่บุคคลครับ แต่มีเหตุผลหนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าขานต่อๆกันมา คือที่โรงเรียนแห่งนี้มันมีผีเด็กเยอะ ชอบหลอกหลอนครู และนักการภารโรงในบ้านพักเป็นประจำ บางก็จะมาเป็นเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ บางก็ปรากฏตัวให้เห็นกันจะๆเลยครับ ใครที่จิตอ่อนขวัญผวา ก็มักจะลาออกตามๆกันไป ไม่เคยมีใครครับ ที่จะสามารถทนได้ เรื่องผีหลอกมันไม่เข้าใครออกใครนะครับ บางคนกลัว บางคนไม่กลัว มันก็แล้วแต่ความรู้สึกของคนเรา ผมเองก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่กลัวผีมากครับ และภารโรงคนต่อไปที่ได้รับการคัดเลือกก็คือพี่สอน คนที่ผมเล่าไปข้างต้น ชายหนุ่มที่มาหางานทำหวังจะใช้ชีวิตบั้นปลายที่ต่างจังหวัดดั้งเดิม พื้นเพพี่สอนเป็นคนที่ไม่รู้หนังสือนะครับ แต่พี่แกก็จับพลัดจับผลูตามเมียไปทำงานที่กรุงเทพ แต่เนื่องด้วยเป็นคนไม่มีความรู้ ไม่ได้เรียนหนังสือ จึงถูกเจ้านายกดขี่ข่มเหง เอารัดเอาเปรียบสารพัด แรกๆก็ยอมครับ หลังๆพี่แกก็ยอมไม่ไหว เริ่มต่อต้าน ก็เลยถูกไล่ออก พอไม่มีงาน ไม่มีเงิน แกก็ถูกเมียทิ้ง ชีวิตของแกน่าสงสารมากครับ พ่อแม่พี่น้องก็ไม่มี ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าแกเป็นมาอย่างไร เมื่อวันเริ่มงานมาถึง พี่สอนก็รับรู้ได้ถึงบรรยากาศและความวังเวงของสถานที่ แกเป็นคนหนึ่งที่กลัวผีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ แกก็เริ่มหวั่นใจว่าจะอยู่ได้ไหม แต่จะทำอย่างไรได้ เมื่อชีวิตนั้นปากท้องมันสำคัญที่สุด มีงานทำก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ก่อน ดีกว่าไม่มีครับ พอเล่าให้ผมฟังว่า พี่สอนแกเป็นคนขยันมาก แต่ก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือชอบกินเหล้าเมาไม้ พอกินเหล้าแล้วก็ชอบพูดจาพร่อยๆ มีเรื่องกับนักเลงบ่อยครั้งไป เหตุผลหลักๆของการเมาไม้ก็เกิดมาจากการที่พี่แกเครียดเศร้าสร้อย คิดถึงเมียที่เลิกรากัน หลังจากทำงานเสร็จก็มักจะฟุ้งซ่าน ต้องพึ่งน้ำเมาเป็นประจำเพื่อให้ลืมความทุกข์ และการที่แกดื่มเหล้าเมา ก็เป็นที่มาที่ไปของเรื่องราวสุดหลอน ที่ผมจะเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกัน เรื่องมันก็มีอยู่ว่า หลังจากพี่แกเป็นนักการภารโรง แกก็ต้องเข้าไปอยู่บ้านพักภารโรงที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านพักครูชาย โดยมีครูสนอครูชายได้อยู่ในบ้านพัก คอยสอนงานการต่างๆให้ เมื่อจัดแจงหน้าที่ต่างๆให้กับพี่สอนถึงการทำหน้าที่ เช่น ปัดกวาดเช็ดถู ทำความสะอาดตามตึกไม้ของอาคารเรียนต่างๆ รวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยของโรงเรียน เพราะทางโรงเรียนนั้นไม่มีเงินพอที่จะจ้างรปภ. งานก็เลยตกมาเป็นของภารโรงด้วยโดยปริยายครับ เมื่อพี่สอนรับรู้หน้าที่ของตัวเองแล้ว จัดการหอบหิ้วกระเป๋าเป้ใบเล็ก คนเข้ามาในบ้านพักภารโรง เมื่อคุณหนุ่มวัย 30 ปี เจอกับนักการภารโรงรุ่นน้อง วิสัยของลูกผู้ชายเมื่อรู้จักกันก็ต้องมีการสังสรรค์เพื่อเพิ่มความสนิทสนม ครูสนอชวนพี่สอนกินเหล้าที่หน้าบ้านพักครู พี่สอนแกก็เปรี้ยวปากเป็นเรื่องธรรมดาครับ กินไปกินมาเผลอปากพล่อย เมื่อเห็นเงาตะคุ่มตามบริเวณพุ่มไม้ แกสะดุ้งด้วยความตกใจ ครูสนอเลยถามไปว่า เฮ้ยไอ้สอน เอ็งกลัวผีหรือไงวะ <laughs> แต่ด้วยความที่อยากเบง อยากได้รับการยอมรับ พี่สอนแกจึงตอบเพื่อปกปิดความกลัวของตัวเอง เพราะกลัวว่าจะเสียหน้า โห กลัวที่ไหนล่ะครับครู มาเถอะ เดี๋ยวไอ้สอนคนนี้เนี่ย เตะผีโชว์ครูเลย <laughs> ครูสนอหัวเราะขำและบอกว่า ถ้าเจอดีเนี่ยข้าไม่รู้ด้วยนะ ทีนี้พี่สอนถึงกับตาโต ขนลุกซู่เลยครับ จากที่เมาเมาส่างเมาเลย พลางพูดในใจ ไอ้สอน มึงพูดอะไรลงไปวะ เมื่อสิ้นสุดการดื่มเหล้า น้ำสีอัมพันธ์รสขมฝาดหยดสุดท้ายได้หมดลงไปสองหนุ่มก็แยกย้ายกันนอนพี่สอนรีบเข้านอนพร้อมกับสวดมนต์ขอขมาในสิ่งที่พูดจาไม่พลอยลงไป แต่แล้ว ก็ได้ยินเสียงหมาหอนไม่หยุดไม่หย่อนพี่สอนข่มตาหลับด้วยความกลัว แล้วก็กังวลใจมากครับ พางใช้ผ้าห่มคลุมโปง หลบซ่อนสิ่งลี้ลับตามจินตนาการ พลางคิดไปว่า ค่ำคืนแรกของการนอนบ้านพักจะสามารถผ่านไปได้ไหม อยู่มาวันหนึ่งพี่สอนก็ทำหน้าที่ตามปกติอย่างการปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดอาคารเรียน จบด้วยการเดินปิดประตูห้องเรียนทุกอาคารเรียนตรวจตาความเรียบร้อยว่ามีไฟมีพัดลมเปิดอยู่ไหมเพื่อป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรและก่อเกิดเป็นอัคคีภัยครับ มันก็เป็นหน้าที่ภารโรงที่ต้องดูแลเดินตรวจตาอาคารเรียนให้เรียบร้อย การทำงานในวันนี้เกือบจะสิ้นสุดลง หลังจากที่พี่แกขึ้นไปชั้น4ของตึกไม้ แต่แล้ว เมื่อแกกำลังจะเดินไปปิดห้องสุดท้ายก็คือห้องม.6/3 ปรากฏว่า แกได้ยินเสียงเด็กนักเรียนพูดคุยกัน แล้วก็วิ่งเล่นกันอยู่ในห้อง พี่สอนแกนึกแปลกใจมากครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา 18:30 น.แล้ว ซึ่งมันก็เป็นเวลาเย็นโพเพมากแล้วครับแต่ทำไมถึงยังมีเด็กนักเรียนอยู่บนห้องได้ โรงเรียนก็เลิกไปประมาณ 4:30 นแล้ว มันเริ่มแปลกๆแล้วครับทุกคน แต่พี่แกก็ทำใจดีสู้เสือพางคิดในใจว่าเด็กที่ไหนจะมาเล่นมาหัวเราะกันได้วะ แต่แล้วพอหน้าที่ของแก แกจึงวิ่งเข้าไปยังห้องสุดท้ายเปิดห้องจัดการดูว่ามีใครอยู่ไหม รีบเดินจ้ำเข้าไปจะว่ากล่าวตักเตือนให้นักเรียนนั้นรีบกลับบ้าน พี่สอนแกก็เป็นคนดุพอตัว แกพูดว่า อย่าให้รู้นะ ว่าไม่กลับบ้าน ถ้าเจอดีแล้วก็จะไล่ให้หมดเลย พี่สอนพูดกับก้าวเท้าเข้าไปยังห้องต้นเหตุแกมองซ้ายมองขวาภายในห้องก็ ไม่มีเด็กสักคนเดียวครับ แกตกใจมากแกคิดว่าแกเนี่ยไม่ได้หูฝาด ที่ได้ยินเสียงเด็กพูดคุยกันหรือแม้กระทั่งเสียงหัวเราะที่ดังสนั่น แต่แล้วเมื่อแกเข้ามาก็กลับไม่พบใครสักคน เรื่องราวที่เกิดขึ้น มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยอย่าบอกนะ ว่าเจอดีเข้าแล้ว แกคิดดังนั้นในใจ ตัวตอนนี้ก็สั่นเทาขาแข็งไปหมดเลย พี่สอนเมื่อได้สติแล้วก็สงบสติอารมณ์ของตัวเองระงับความกลัวเอาไว้ จากนั้นก็จัดการปิดประตูห้องเรียนให้เรียบร้อย แล้วก็เดินลงมายังชั้นล่างของอาคารไม้ แต่แล้วก็ปรากฏว่า ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ เป็นเสียงหัวเราะคล้ายๆกับสะใจที่ได้แกล้งคนนะครับ แกก็คิดว่า มีเด็กที่ไหนมาหลอกแกแล้วหัวเราะแกล้งแกหรือเปล่า เพราะแกนั้นเป็นภารโรงใหม่ แกจึงตะโกนบอกไปว่า อย่าให้กูเจอตัวนะเว้ย กูจะตีหัวแตกเลย คอยดูดิ เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับไอ้สอน แกคงจะรู้สึกสับสนนะครับ ใจหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเจอดี แต่อีกใจหนึ่งก็คงจะรำคาญ คิดว่าน่าจะเป็นเด็กมาลองดีกับแก น่าจะมาแกล้งแกนะครับ ด้วยความเหนื่อยทำงานมาทั้งวัน พอมาเจอแบบนี้ก็รู้สึกหงุดหงิดนะครับ แต่แล้วเมื่อแกตะโกนว่าไปแบบนั้น เสียงหัวเราะก็ได้หายไป หลังจากที่แกปิดห้องเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแกก็จัดการปิดตึกครับ เมื่อทำธุระจัดการหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้ว พี่สอนแกก็เดินเข้าไปนอนยังห้องพักภารโรง แต่เราก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา เป็นสายของครูสนอ เฮ้ยไอ้สอน พอดีว่ามีคนแจ้งมาว่ามีเด็ก 4-5 คนเนี่ย วิ่งเล่นในโรงเรียนเสียงดัง เอ็งช่วยไปบอกให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยกลับบ้านหน่อยได้ไหมวะ เกรงว่าจะมีปัญหา เดี๋ยวผู้ปกครองตามมาจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ จะหาว่าเราเนี่ยไม่ดูแลเด็ก ไม่ให้เด็กกลับบ้าน เมื่อพี่สอนได้ยินก็ถึงกับตกใจอีกครั้งกับสิ่งที่ครูสนอได้โทรมาบอก มันประจวบเหมาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่แกก็ไม่เห็นใครในโรงเรียน ได้ยินแค่เสียง ไม่เห็นตัวเด็ก เอาแล้วไง ไอ้สอน มึงเจอดีเข้าแล้ว พี่สอนแกเริ่มรู้สึกแปลกๆอีกแล้วครับ นี่มันเรื่องบ้าเรื่องบออะไรกัน แต่ในใจก็คิดว่าน่าจะเจอดีเข้าแล้วแหละ แกได้ยินดังนั้นจึงตกปากรับคำ ทำใจกล้าบ้าบิน ทำหน้าที่ของนักการภารโรงไปในตัว แกวางสายแล้วก็เดินสำรวจโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนในตอนนี้ค่อนข้างมืด อากาศก็เย็นเยือก เนื่องจากอยู่ในช่วงฤดูหนาว ทุกสิ่งทุกอย่างจึงวังเวงไปหมด แกเดินไปขนลุกซู่ และแล้วแกก็เห็นกับกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งบริเวณดงกล้วย แกจึงตะโกนไปว่า เฮ้ย ไอ้หนู กลับบ้านได้แล้ว ครูสนอโทรบอกพี่ว่าถ้าไม่กลับแล้วก็เจอดีแน่ เด็ก 4-5 คนนั้นไม่ได้หันกลับมา ไม่ได้ตอบอะไรกับพี่สอน ได้แต่หัวเราะ แล้วก็หายไปในดงกล้วย <laughs> พี่สอนขยี้ตาตัวเองอย่างไม่เชื่อ พางหยิกตัวเองไปหลายครั้ง และท่องบทสวดมนต์ไปมา แกคิดว่าน่าจะเป็นความฝัน แต่แล้วหัวใจก็เกือบจะวายตาย เมื่อได้ยินเสียงเด็กมากระซิบข้างใบหูว่า ผมไม่กลัวหรอกครับพี่ ผมไม่กลัวหรอกครับพี่ <laughs> พี่สอนตัวสั่นขาแข็ง ตาเบิกกว้างด้วยความกลัว พางได้สติว่าเรื่องทั้งหมดคือความจริง ไม่ใช่ความฝัน เสียงกระซิบข้างใบหูยิ่งตอกย้ำว่า เด็ก 4-5 คนที่แกเห็นนั้นไม่ใช่คน แต่มันเป็นผี พี่สอนรีบก้าวเท้าเข้าไปในบ้านพักของตัวเอง พร้อมกับนอนคุมโปงไปด้วยความกลัว และทันใดนั้น เสียงเคาะประตูห้องได้ดังขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะมากมายเป็นเสียงหัวเราะของเด็ก 4-5 คน เป็นเสียงของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงผสมปนเปกันไปหมด หลอนมากๆเลยครับ แกได้แต่คุมโปงแล้วก็พูดว่า ข้ากลัวแล้ว ข้ากลัวแล้ว อย่ามาหลอกมาหลอนข้าเลย ข้าเป็นภารโรงใหม่ที่นี่ข้าไม่รู้ ข้าตั้งใจมาทำงานอย่าแกล้งกันเลยนะ ข้ากลัวแล้ว ถ้าข้าเผลอปากพล่อยไป ข้าขอโทษข้ากลัวแล้ว แกกล่าวออกมาซ้ำๆซากๆด้วยความกลัว จนเสียงที่เปล่งนั้นพันกันเปล่งออกมามั่วไปหมด แล้วเสียงหัวเราะก็หายไปแต่เสียงเคาะประตูยังคงอยู่เลยครับ พี่สอนตะโกนประโยคเดิมว่ากลัวแล้วอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย แต่ทันใดนั้นมีเสียงจากชายคนหนึ่งตะโกนเข้ามาว่าเฮ้ยไอ้สอนเป็นอะไรวะไอ้สอนเปิดนี่กูเอง เสียงเรียกที่คุ้นเคยทำให้พี่สอนรวบรวมสติตัวเองอีกครั้งรีบลุกขึ้นไปเปิดประตูด้วยความรวดเร็ว ปรากฏว่าเจ้าของเสียงที่คุ้นเคย เป็นดังที่แกคิดนั่นก็คือครูสนอครับ นี่ไอ้สอนเอ็งเป็นอะไรวะ ทำไมโทรมาเท่าไหร่ก็ไม่รับสาย อย่าบอกนะว่าเอ็งเนี่ยเจอดีค่อยแล้ว ใช่ครับครู ตอนครูโทรมาให้ผมเดินไปดูเด็กที่รอบบริเวณโรงเรียน ผมเห็นจะๆเลยครับครู เห็นทั้งภาพได้ยินทั้งเสียง ได้ยินเสียงชัดเจนมาก เป็นตัวเป็นตนเลยครับ ผมไล่ให้เด็กพวกนั้นกลับบ้าน มันก็หัวเราะใหญ่เลย พอจะเอ่ยปากว่าต่อ ผมถึงกับชะงัก เพราะภาพที่พวกมันหันมา ผมเห็นใบหน้าพวกมันสยดสยอง ตาโบ ใบหน้ามีแต่คราบเลือด พร้อมกับหายไปทันทีทันใดเลยครับ ผมก็เลยรีบวิ่งกลับมา ผมกลัวมากเลยครับคุณสนอ เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจออะไรน่ากลัวแบบนี้มาก่อนเลย กูก็ว่าแล้วว่าเรื่องราวมันแปลกๆไงชอบกลคิดอยู่แล้วล่ะว่าเองต้องเจอดีก็เลยรีบโทรมาบอกพอได้ดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว ไม่เห็นว่าจะมีเด็กคนไหนอยู่ในโรงเรียนเลย เอาเป็นว่ากูจะเล่าให้มึงฟังนะ สมัยก่อนมีเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งซนมาก พวกมันเนี่ยชอบเล่นกันหลังโรงเรียนเป็นประจำเลย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ขึ้นไปเล่นบนอาคารดาดฟ้าของโรงเรียนซึ่งเป็นในช่วงฤดูฝน วิ่งเล่นน้ำฝนกันไปมาจนมีภารโรงคนหนึ่งเนี่ยขึ้นไปไล่กลับบ้าน ไม่รู้ว่าวิ่งไล่กันอีท่าไหนทำให้เกิดอุบัติเหตุ เด็กพวกนั้นเนี่ยหล่นลงมาจากตึกตาย4 คนเลย พวกมันเนี่ยก็เที่ยวหลอกหลอนภารโรง ใครที่มาอยู่ที่นี่ก็ต้องเจอกับผีเด็กทั้งนั้น เพราะมันคิดว่าตัวเองเนี่ยตายเพราะว่าภารโรงก็เลยแค้นฝังใจ เที่ยวหลอกหลอนภารโรงทุกคนที่มาสมัครงาน ประจวบเหมาะกับว่าเมื่อวานที่มึงกินเหล้า กูก็เตือนมึงแล้วว่าอย่าปากดี มันคงมาหลอกมึงเพราะมึงบอกว่าถ้าเจอผีจะเตะโชว์กู <laughs> เป็นไงล่ะเจอดีเข้าแล้วมึงไอ้สอน เด็กพวกนั้นเนี่ยมันก็แค่มาหลอกเหรอวะ แต่ก็ไม่ทำให้ถึงตายหรอก มึงก็สู้นะเว้ยอย่าลาออกไปก่อนล่ะ หาได้น้อยมากภารโรงที่จะทำงานดีๆอีกอย่างกูก็ยังอยากมีเพื่อนกินเหล้านะเว้ย เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะพามึงไปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็จะพาไปไหว้ขอขมาดวงวิญญาณพวกมันด้วย ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยได้ตั้งศาลให้กับเด็กเหล่านี้อยู่ที่หลังโรงเรียน บริเวณดงกล้วยที่มึงเนี่ยเจอดีเข้าให้ไง นี่พระมึงเก็บเอาไว้แล้วกัน น่าจะช่วยได้บ้าง ครูสนอพูดแบบนั้น แล้วก็เดินออกมาจากห้องของพี่สอน พี่สอนรับพระออกมาด้วยความใจชื้น แล้วก็รับรู้ความเป็นมาเป็นไปของโรงเรียนนี้ นั่นแหละครับแกเจอดีเข้าแล้วเพราะความปากพร่อยของตัวเองแท้ๆแต่แล้วความกลัวของพี่สอนก็ยังคงอยู่ แกได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็ขนลุกถึงกับตัวสั่นเป็นเจ้าเข้ารีบวิ่งขึ้นไปบนเตียงคลุมโปงห่มผ้าด้วยอาการสั่นเทาเหมือนเดิมเพราะเกิดมาก็ไม่เคยเจอผี พอมาทำงานเมื่อไหร่ก็เจอดีเข้าแล้ว ได้แต่โทษปากตัวเองที่พูดอะไรไปไม่คิด พอรุ่งเช้าครูสนอก็พาพี่สอนไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ไปไหว้ขอขมาวิญญาณเด็กที่มาหลอกมาหลอนแก ข้าขอโทษนะ ที่พูดจาพล่อยๆข้าไม่กล้าเตะพวกเองหรอก แค่นี้ข้าก็ประสาทจะกินข้ากลัวแล้ว วันนี้ข้ามาขอขมา ในสิ่งที่ข้าทำผิด อภัยให้ข้านะ ข้าจะทำบุญไปให้ในทุกวันพระ ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แล้วก็จะตั้งใจทำงาน ข้าขอโทษนะเว้ย สิ้นประโยคคำขอขมาต่อดวงวิญญาณที่สิงสู่ในสถานที่แห่งนี้ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาพี่สอนก็ไม่ได้พบเจอ และไม่ได้สัมผัสถึงดวงวิญญาณของเด็กเหล่านั้นอีกเลย เนี่ยแหละครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ทุกโรงเรียนล้วนแล้วแต่มีผีทั้งนั้น อยู่ที่ว่าใครจะเจอ และเจอเพราะอะไร ในกรณีของพี่สอนเจอเพราะว่าความปากพร่อยครับเรื่องราวทั้งหมดพ่อก็เล่าให้ผมฟังเพียงเท่านี้ พอได้ยินแล้วเนี่ยขนลุกซู่เลยครับ หวังว่าการมาทำงานที่โรงเรียนของผม ผมจะไม่เจอกับผีเด็กนะครับ